อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้บ้านพรผู้สร้างของเราอุดมสมบูรณ์ นอกจากการทำเกษตรและการเลี้ยงสัตว์ภายในสวนบ้านพรผู้สร้างแล้ว ก็คือพวกเราอยู่ในจังหวัดชุมพร ซึ่งมีทะเลที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ เพียงแค่เดินลงไปหน้าหาด แล้วลากอวนกัน เราก็ได้ทั้งปลา หมึก กุ้ง หอย ที่ยังว่ายอยู่ กลับบ้านมาแบบสดๆด้วยค่ะอาหารทะเลที่ได้มาด้วยตัวเองแบบนี้ ไม่ได้ผ่านการแช่แข็ง ไม่ได้ดอง ไม่ได้ปรุงแต่ง มีความหวาน ความสดที่อยู่ในเนื้อของปลานั่นแหละค่ะ มาชูรสความอร่อย และยิ่งถ้าได้ขมิ้นสดๆจากในสวนที่เราปลูกเอาไว้มาทำเมนูปลาทอดขมิ้นด้วยแล้ว โอ้โห บอกเลยล่ะค่ะว่าอร่อยไม่แพ้ภัตตาคารแน่นอนว่าแล้ววันนี้เราก็เลยจะมาทำเมนูปลาทอดขมิ้น เมนูบ้านๆที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายของวิถีชีวิตอันอบอุ่นจากท้องทะเลและขมิ้นสดๆในสวนของเราค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะล้างทำความสะอาดปลากันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดปลาเสร็จแล้วก็ราดน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้ง แล้วมาตำเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องที่จะใช้ก็จะมีพริกไทย กระเทียม เกลือ และขมิ้น ตำรวมให้เข้ากันดี จากนั้นก็นำมาคลุกกับปลาค่ะ หลังจากคลุกจนทั่วแล้ว ปลาของเราก็จะมีสีเหลืองสวยแบบนี้นะคะ นำไปทอดให้กรอบนอกนุ่มใน หอมเครื่องเทศแบบถึงใจ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แหละค่ะ อร่อยเกินจะบรรยาย หลังจากที่เราคลุกเคล้าปลาจนทั่วดีแล้ว เราก็จะหมักเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเมื่อได้เวลาแล้วเราก็จะมาทอดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใช้ไฟกลางๆ แล้วค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าปลาของเราจะสุกดีแบบนี้เลยนะคะ แค่ทอดกลิ่นของเครื่องก็ขึ้นมาโชยจมูก ทำให้นึกถึงข้าวสวยร้อนๆในหม้อแล้วค่ะ หลังจากทอดจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะตักขึ้นมา พักเอาไว้บนภาชนะที่มีรู เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจึงจะมาตักใส่จาน จานละเท่าๆกัน นำไปแบ่งทานกันในสำรับ ทุกๆสำรับค่ะ นี่แหละค่ะ คือความสุขของพวกเรา ชุมชนบ้านพรผู้สร้าง ความสุขที่มาจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วยกันจับปลา ช่วยกันทำกับข้าว และแบ่งปันกันในครอบครัวใหญ่ ไม่ต้องมีเงินมากมาย แต่เราก็มีความรัก ความอบอุ่น และความอุดมสมบูรณ์จากธรรมชาติรอบตัว มาหล่อเลี้ยงพวกเราทุกๆคน ใครอยากมาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุขแบบนี้ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ บ้านพรผู้สร้าง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร นอกจากปลาทอดขมิ้นแล้ว วันนี้เรายังส้มหน่อไม้ใส่ปลาก้างนิ่ม
แกงคั่วมี
ต้มไก่บีบมะนาว ผัดมะละกอใส่ไข่ และผักสดไร้สารจากในสวน ทานกับน้ำพริกกะปิแสนอร่อยค่ะ บ้านพรผู้สร้างเข้าทางซอยเนินสี่เก้าหนึ่งนะคะ หลังจากที่มาถึงโรงเรียนบ้านกลางแล้ว จะมีป้ายบอกทางตลอดทางเลยค่ะ แล้วมาพบกันที่บ้านพรผู้สร้างนะคะ บ๊ายบาย